เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนรวยๆเขาถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ หรือทำไมการเริ่มเก็บเงินให้เร็วมันถึงได้เปรียบคนอื่นแบบสุดๆ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องมีเงินเยอะเสมอไปนะครับ แต่มันอยู่ที่เครื่องมือสุดมหัศจรรย์ที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนี่แหละครับ คือเครื่องจักรผลิตเงินที่จริง ๆ แล้วใครๆก็สร้างได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหุ้นรู้งี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปไขความลับของเจ้าเครื่องจักรผลิตเงินที่ว่าเนี่ย ขอย้ำกันก่อนนิดนึงนะครับว่าเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเป็นแค่การแบ่งปันความรู้จากความเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการแนะนำให้ลงทุนแต่อย่างใด เอาละถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ พลังที่ว่านี้เนี่ยเขาว่ากันว่ามันยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่ถูกเรียกว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกเลยทีเดียว แล้วคนที่พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ว่าแต่มันคืออะไรกันแน่ นี่แหละครับคำพูดของไอน์สไตน์เลยนะ เขาบอกว่าดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก ใครที่เข้าใจมันก็จะได้ประโยชน์จากมัน แต่ใครที่ไม่เข้าใจก็จะต้องเป็นคนจ่ายให้กับมัน โห เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ แล้วไอ้เจ้าดอกเบี้ยทบต้นที่ว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เพื่อให้เห็นภาพกันง่าย ๆนะครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้ ลองคิดว่าเงินของเราเนี่ยมันเหมือนกับการปลูกต้นมะม่วงครับ โอ้โห สไลด์นี้น่าสนใจมากๆเลยครับ มันคือความแตกต่างของการกระทำแค่นิดเดียวจริง ๆ นะ ลองดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ดอกเบี้ยธรรมดา ก็เหมือนเราปลูกมะม่วงหนึ่งต้น ได้ผลมา10ลูก เราก็กินหมดเลย ปีหน้าก็มีต้นเดิมต้นเดียว ได้ผลเท่าเดิม ความมั่งคั่งก็อยู่ที่เดิม แต่ทีนี้มาดูฝั่งขวากันบ้าง ดอกเบี้ยทบต้น คือการที่เราได้มะม่วงมาเหมือนกัน แต่แทนที่จะกินหมด เราเอาเมล็ดจาก 10 ผลนั้นไปปลูกต่อ รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปีถัดไปเราจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นจาก 1 ต้นกลายเป็น 11 ต้น แล้วมันก็จะทวีคูณแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนความมั่งคั่งของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นทางการหน่อยนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นก็คือกระบวนการที่เรานำเอาผลตอบแทนที่เราได้มาจากการลงทุนเนี่ยกลับไปลงทุนซ้ำอีกที เพื่อให้มันสร้างผลตอบแทนรุ่นลูกรุ่นหลานออกมาอีกทอดหนึ่งแบบไม่รู้จบ หรือถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือผลตอบแทนบนผลตอบแทนนั่นเองครับ ภาพนี้คือใช่เลยครับ นึกภาพตามนะครับ เหมือนเราปั้นก้อนหิมะเล็กๆ ก้อนหนึ่ง แล้วปล่อยให้มันกลิ้งลงมาจากภูเขา ตอนแรกมันก็เป็นแค่ก้อนเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ แต่พอยิ่งกลิ้งไปเรื่อยๆ เนี่ย หิมะรอบๆ ก็จะเกาะตัวมันทบไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันกลายเป็นก้อนมหึมา โดยที่เราแทบต้องไม่ต้องออกแรงผลักมันเพิ่มเลยแม้แต่น้อย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจริง ๆ กันบ้างดีกว่า ว่าพลังของเวลาเนี่ยมันมีผลกับเรื่องนี้ขนาดไหน ผ่านเรื่องราวของเพื่อนซี้สองคน คือนาย A และนาย B ครับ โอเค สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนสองคนนี้เนี่ยเงื่อนไขเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ ทั้งคู่ลงทุนปีละ 10,000 บาทเท่ากัน แล้วก็ได้ผลตอบแทน 10%ต่อปีเหมือนกัน แต่ จุดที่ต่างกันมันอยู่ตรงนี้ครับ นาย A เนี่ยเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 20 พออายุ 30 ก็หยุดลงทุนเลย แค่ปล่อยให้เงินมันทำงานของมันไป ส่วนนาย B เริ่มช้ากว่า คือมาเริ่มตอนอายุ 30 แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องไปยาวๆ จนถึงอายุ 60 เลย อ่ะ มาถึงคำถามสำคัญแล้ว ลองทายกันดูเล่นๆสิครับว่า พออายุ 60 เนี่ย ใครจะมีเงินเก็บเยอะกว่ากัน ระหว่างนาย A ที่ลงทุนแค่ 10 ปี แต่เริ่มเร็ว กับนาย B ที่ลงทุนนานถึง 30 ปี แต่เริ่มช้ากว่า และนี่คือคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนแบบ เฮ้ย จริงดิ ดูสิครับ นาย A คนที่เริ่มเร็วกว่าเนี่ย มีเงินถึง2ล้าน7แสนกว่าบาท ในขณะที่นาย B ที่เริ่มช้ากว่า ถึงแม้จะลงทุนนานกว่าตั้งเยอะ แต่กลับมีเงินแค่1.6 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ลองสังเกตในตารางนะครับ นาย A เนี่ยใช้เงินต้นไปแค่แสนเดียวเอง ขณะที่นาย B ใช้ไปตั้ง 300,000 มากกว่าตั้ง 3 เท่า แต่ทำไมนาย A ถึงชนะขาดลอย คำตอบมันมีคำเดียวเลยครับ เวลา เงินของนาย A ได้มีโอกาสทำงานนานถึง 40 ปีเต็มๆ เทียบกับของนาย B ที่ทำแค่ 30 ปี ส่วนต่างแค่ 10 ปีนี่แหละครับ ที่สร้างความแตกต่างได้มหาศาลขนาดนี้ เห็นพลังของมันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้สูตรลับสร้างความมั่งคั่งด้วยวิธีนี้เนี่ย มันมีส่วนผสมอะไรที่เราต้องรู้บ้าง จริงๆ แล้วมันง่ายมากเลยครับ มีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง 1. เงินต้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องเยอะเลยนะครับ ขอแค่เริ่มและทำให้สม่ำเสมอ 2. คือผลตอบแทน คือการนำเงินไปวางในที่ที่มันจะงอกเงยได้ และ 3 โอ้โห อันนี้คือส่วนผสมที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือเวลาครับ อย่างที่เราเห็นจากกรณีนายเอเลย ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เปรียบ และต้องอดทนให้เวลามาได้ทำงานของมัน เหมือนที่เรารอต้นมะม่วงมันเติบโตนั่นแหละครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยครับ มันก็เลยมาถึงข้อสรุปที่ว่า เวลาที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้น ก็คือวันนี้แหละครับ เหมือนกับคำพูดคลาสสิกที่ว่า เวลาที่ดีสุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แต่เวลาที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือตอนนี้นั่นเอง ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญในวันนี้เลยนะครับ ข้อแรกเลยคือ พลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันเหมือนกับการออกกำลังกายเลยครับ ความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ เมื่อเวลาผ่านไป ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินก้อนโตแล้วค่อยเริ่มนะครับจำไว้เลยว่าการเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆ ในวันนี้ ดีกว่าการรอคอยที่จะเริ่มต้นด้วยเงินเยอะๆ ในวันหน้าเสมอครับ และก่อนจะจบกันไปวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันดูเล่นๆว่า ถ้าเราเริ่มลงทุนแค่เดือนละ 2,000 บาท แค่นั้นพอ แต่วันนี้เลยนะ แล้วทำไปอีก 20 ปีข้างหน้า คิดว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจะสร้างเงินให้เราได้มากแค่ไหน ลองเก็บไปคิดดูนะครับ